ในคลิปนี้นะคะเรามาดูวิธีการรับมือกับวิกฤตที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของโคโรนาไวรัสนะคะถ้าในกรณีที่มีวิกฤตต่างๆเกิดขึ้นนะคะจอห์นซีแม็กซ์เวลล์นะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความเป็นผู้นำของสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้สรุป เจ็ด วิธีของคนที่จะเป็นผู้นำเมื่อก้าวข้ามวิกฤตต่างๆนะคะไว้เจ็ดวิธีก็คือว่า หนึ่ง ผู้นำจะต้องเป็นคนที่รู้ลึกถึงแก่นของปัญหาอย่างแท้จริง รู้ลึกรู้กว้างนะคะะถ้าเกิดเราจะย้อนกลับไปในเคสของเอ่อของผู้ว่าก็ตามท่านก็คือเรียกคนเข้ามาเลยหรือแม้กระทั่งนายกอของสิงคโปร์ท่านก็เรียกคนเข้ามาเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่หนึ่งที่ต้องทำในผู้นำสองรวดเร็วนะสามนะคะที่จอห์นซีแม็กซ์เวลล์บอกไว้ก็คือเรื่องของการให้ความเชื่อมั่นนะความเชื่อมั่นไม่ใช่แค่พูดว่าผมเชื่อมั่นจะต้องมาพร้อมกับกลยุทธ์ที่ทุกคนเห็นได้ชัดว่าจะทำยังไง สี่จะต้องลดความซับซ้อนของสถานการณ์นะคะเช่นอย่างเคสของเอ่อกรณีของผู้นำสิงคโปร์ท่านก็เอาไปเปรียบเทียบกับเคสของ ซาร์ส เป็นต้นอย่างนี้เป็นต้นให้ทำให้ทุกอย่างเข้าใจได้ง่ายๆห้าคือการขอความช่วยเหลือนะคะและขอความร่วมมือจากประชาชนเป็น step อย่างไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ที่คุณจะต้องทำนะคะหกก็คือ ตัวผู้นำเองก็จะต้องเฝ้าดูเพราะวิกฤตเนี่ยมันบอกแล้วค่ะว่าวิกฤตแปลว่ามันไม่ได้อยู่ในจุดที่เราจะอ่ะรอดูไปก่อนแล้วเรามาปรับได้มันต้องดูหน้างานเป็นจุดๆนึกออกไหมคะมีจุดนี้เกิดขึ้นแก้จุดนี้มีจุดนี้เกิดขึ้นแก้จุดนี้อ่าไล่กันไปเป็นจุดๆไปปรับกลยุทธ์ไปเรื่อยตามสถานการณ์จริงนะคะมีการประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่องและข้อสุดท้ายนะคะเป็นสิ่งที่ เขาบอกไว้เลยว่าการทำสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่ทำสิ่งที่ง่าย สิ่งที่ง่ายคืออะไรคะ ก็แหมสถานการณ์แบบนี้สมมุติอย่างไวรัสโคโรนาไวรัสเกิดขึ้นเนี่ย เงียบๆไว้ก่อนแล้วกันง่ายดีถูกไหมคะการที่จะต้องออกมาเผชิญออกมาแบกรับออกมาเอ่อต้องเผชิญกับปัญหาหลายมิติมากคนนั้นอาจจะพูดอย่างนี้คนนี้อาจจะพูดอย่างนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะแต่ท่านตัดสินใจเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องคือออกมาพูดกับประชาชนแล้วก็พูดความจริงนะคะเมื่อเราใช้หลักการเจ็ดข้อนี้เราก็ต้องเอามาใช้ในชีวิตขององค์กรของเราด้วยแม้ในวิธีเอ่อ อาจจะผ่านโคโรนาไวรัสวิกฤตนี้ไปแล้วแต่ถ้าเกิดมันมีวิกฤตอื่นๆเราก็ต้องใช้ระบบเดียวกันนี้ลองมาดูนะคะในเคสที่เป็นเคสที่ไม่ work ละกันเป๊ปซี่เนี่ยครั้งหนึ่งก็เคยพลาดเหมือนกันก็คือเขาก็ออกนโยบายของเขาออกไปว่า ทำแคมเปญตัวหนึ่งนะคะเอาเคนโดศิลปินที่มีชื่อเสียงมาเล่นเนี่ยโดยในเรื่องนี้เคนโด ดึงวิกผมทองของตัวเองทิ้งออกไปจากห้องที่มีการถ่ายทำภาพนิ่งอยู่แล้วก็วิ่งเข้าไปร่วมประท้วงเป็น street protest นะคะคือการประท้วงบนถนนแล้วมันมีซีนที่เป็นซีนจำก็คือเขาอะเปิดเป๊ปซี่เนี่ยแล้วก็ยื่นส่งไปให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดื่มแล้วก็หันไปยิ้มให้กับเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยกัน พอโฆษณานี้ออกไปโอ้โหกลายเป็นที่พูดถึงเยอะมากเพราะอะไรรู้ไหมคะ คนโกรธค่ะเธอเอาเรื่องการประท้วงของฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องเล่นๆเหรอ เธอคิดว่าเรื่องใหญ่เนี่ยมันเป็นเรื่องเล่นเรื่องเบาเรื่องสนุกอย่างนั้นเหรอเธอเอามาทำเป็นโจ๊กอย่างนั้นเหรอ คนก็โกรธมากเป๊ปซี่รีบออกมาเลยค่ะสิ่งที่ทำอันแรกคือลบโฆษณานี้ทิ้งคุณรู้ไหม ว่ามันจะต้องเสียเงินเท่าไหร่ในการสร้างโฆษณาแล้วจ้างศิลปินเบอร์นี้โอ้โหไม่ต้องพูดถึงหลักล้านนะคะพูดไปถึงเกือบร้อยล้านกันได้เลยทีเดียวนะคะเขาลบโฆษณานี้ทิ้งทันทีแล้วออกจดหมายมาขอโทษสิ่งที่เขาขอโทษคือเขาพูดถึงเจตนารมณ์ของเขาก่อนนะคะว่า เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาขอโทษจริงๆนะที่ทำให้ทุกคนเสียความรู้สึกเห็นไหมคะพูดถึงความรู้สึกของคนอื่นแล้วก็บอกว่าฉันเนี่ยเจตนาคือต้องการให้เห็นว่าเออเราเนี่ยไม่มีแบ่งแยกไม่มีพรมแดนนะแต่เราไม่ได้มีเจตนาเลยที่จะทำให้เรื่องใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องเล็กไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเลยซึ่งเห็นได้ชัดเลยว่าไอ้สิ่งที่เราตั้งใจทำอ่ะฉันพลาดจริงๆฉันผิดประเด็นจริงๆนะวันนี้เราได้ทำการลบแล้วเราก็บอกเลยว่าณวันนี้เราทำอะไรลงไปเราแก้ไขยังไงนะคะเราทำอันนี้ลงไปแล้วแก้ไขแบบนี้แล้วแล้วก็ขอโทษ Kendall ด้วยนะคะที่มามีต้องมา รับเกี่ยวกับเรื่องนี้นี่ก็คือทำออกไปนะคะพอหลังจากนั้นพอขอโทษไปหลังจากนั้น ความรู้สึกก็เบาบางลงไปแต่ก่อนหน้านั้นนี่คือยอดขายมีผลเลยนะคะกระหน่ำนั้นสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆคือเราต้อง fast และ flexible คือดูดิว่าทำแล้วมัน work ไหมถ้าไม่ work ก็ต้องปล่อยตัวใหม่ออกมาหาวิธีแก้ไปเรื่อยๆนะคะ สายการบิน United Airlines นะคะของอเมริกานะคะครั้งหนึ่ง มีข่าวโอ้โหถ้าเกิดใครได้ดูตอนนั้นเขาแชร์กันสะพัดมากเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นคือว่า Air Hostess เนี่ยมาขอเจ้าหน้าที่เนี่ยมาขอบอกว่า ให้ขอ ผู้โดยสารสี่คนให้เสียสละ ลงจากเครื่อง เพื่อที่ว่าเขาจะเอาเจ้าหน้าที่ของเขาเนี่ยที่มีความจำเป็นเนี่ยขึ้นมาอ่าตอนนี้มันจำเป็นมากเลยต้องเอาสี่คนนี้ขึ้นมาขออาสาสมัครค่ะ ปรากฏก็ไม่มีใครให้ความร่วมมือเลยก็ทุกคนก็ซื้อตั๋วมาทุกคนก็มีเหตุของตัวเองใช่ไหมที่ต้องไปก็ไม่มีใครอาสาสมัครปรากฏเขาแรนดอมจ้ะเขาก็แรนดอมมาสี่คนปรากฏว่าสามคนก็ยอมทำตามค่ะแต่มีคนหนึ่งเนี่ยไม่ยอมเขาก็โวยวายเลยว่าเขาเสียค่าตั๋วขึ้นมาเขาจะถูกย้ายออกไปได้ไงแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ยกของของเขาออกเขาก็ถ่ายคลิปนี้เก็บไว้โอ้โหแล้วพอทันทีที่คลิปนี้เผยแพร่ออกอากาศไปนะคะในโลกโซเชียลไปอย่างเร็วเลยนะคะ คนก็โอ้โหรู้สึกแย่มากกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะมันเป็นภาพที่ค่อนข้าง รุนแรงอ่ะในความรู้สึกของคนนะคะมีการพาตัวออกไปมีความโวยวายเอาของของเขาออกซึ่งเขาไม่ได้ผิดอะไร
ซึ่งในกรณีนี้นะคะ สิ่งที่ United Airlines พลาดมากๆก็คือ การทำเรื่องใหญ่ ให้เล็ก ซึ่งเรื่องใหญ่ต้องสื่อสารใหญ่ค่ะนี่ดูนะคะเรื่องใหญ่มากคนแชร์กันโอ้โห มีการก่นด่ามีการ รู้สึกหวาดกลัวกับการกระทำของเขาแต่สิ่งที่เขากลับมาตอบโต้เป็นเพียงตัวหนังสือไม่กี่บรรทัดยิ่งทำให้คนเนี่ยเกิดภาวะ โกรธและรุนแรงมากยิ่งขึ้น
เราไม่สามารถแก้ปัญหาคนที่กำลังโกรธ ด้วยเหตุผลได้ค่ะคุณจะต้องแสดงความเข้าอกเข้าใจคุณจะต้องพูดจากใจจริงว่าผมเห็นภาพแล้วแล้วรู้สึกยังไงมันรู้สึกแย่ยังไงและผมเข้าใจความโกรธของผู้คนเลยด้วยการที่เห็นภาพนี้เพราะมันเป็นภาพที่เราเองผมเองก็รู้สึกสะเทือนใจแล้วแสดงความรับผิดชอบอันนี้เขาบอกว่าอันนี้ผมก็ได้ให้คนติดต่อไปพูดคุยกับคนนั้นทางด้วยโดยตรงแล้วมันไม่พอค่ะคุณจะต้องคุณจะต้องแสดงความรับผิดชอบที่มากกว่านั้นและจะต้องรีบ จัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดแล้วต้องดึงความมั่นใจกลับมานะคะว่านับตั้งแต่วันนี้เราเปลี่ยนนโยบายยังไงจะไม่มีให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกยังไงยังไงว่ากันไปนึกออกไหมคะนี่กลายเป็นว่าพอมันเป็นแบบนี้ชื่อเสียงของ United Airlines นะคะก็ เรียกว่าสั่นสะเทือนอะมาจนถึงปัจจุบันนี้เลย
ครูอยากจะให้พวกเราดูเคสหนึ่งค่ะ ในเคสนี้นะคะครูง้ออยากให้พวกเราลองศึกษากรณีศึกษาของคุณป๊อปปองกูล ถ้าใครจำได้นะคะว่าคุณป๊อปปองกูลเนี่ย ในตอนนั้นเนี่ยมีปัญหาที่เป็นข่าวออกมาพวกเราก็ได้รับรู้ข่าวนี้กัน ค่อนข้างโด่งดังในช่วงนั้นนะคะที่ว่าคุณป๊อปเนี่ย แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งแต่ว่ามีแฟนอยู่แล้วอีกคนหนึ่งแม้กระทั่งแฟนของตัวเองก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจนทำให้เป็นที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลเยอะแยะมากมาย แต่สังเกตไหมคะว่าอะไรที่ทำให้วิกฤตนั้นจบลงอย่างเร็วที่สุด หลังจากวันที่คุณป๊อปมาแถลงข่าวค่ะ ถ้าเราลองย้อนไปฟัง การแถลงข่าวของคุณป๊อป คุณป๊อปได้ทำถูกวิธีทุกอย่างแต่ครูง้อมั่นใจค่ะว่าคุณป๊อปไม่ได้ทำเป็นเพราะว่าจิตวิทยาค่ะแต่คุณป๊อปทำจากใจจริงซึ่งอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ถ้าปัญหานั้นมันเกิดจากฝั่งของบริษัทเราหรือตัวเราที่เป็นคนผิดจริงๆให้เราหาจุดที่เราผิดนั้นแล้วเราพูดด้วยความเสียใจจากหัวใจของเราโดยไม่มีการกล่าวโทษโดยไม่มีการกล่าวอ้างให้เราแสดงความรู้สึกเสียใจเจ็บปวดกับสิ่งที่เราทำและข้อที่สองค่ะให้เราแสดงความเข้าใจในความรู้สึกของคนที่โกรธเราค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราทำสิ่งไหนผิดไป แล้วเราพูดว่าเฮ้ยเราเข้าใจเลยว่าคุณจะต้องโกรธ เป็นเราเราก็โกรธเหมือนกันนะเมื่อไหร่ที่เราพูดแบบนี้ค่ะ เราจะพลิกจากคนที่โกรธเบาลง เพราะนี่คือทฤษฎีของการ release emotion คือการอนุญาตให้เขาได้รู้สึกค่ะ เมื่อคุณป๊อปออกมาพูดในวันนั้น คุณป๊อปบอกว่าผมผิดเอง ผมเป็นคนที่สร้างโลกสองใบขึ้นมา ผมเกลียดตัวเองเนี่ยเขาพูดแทนคนอื่นหมดเลยนะคะ ผมเกลียดตัวเองมากๆ ผมลืมตามา ผมด่าตัวเองทุกวันว่าผมทำอะไรลงไป แล้วนักข่าวถามเขาว่าเอออยากให้คนแยกแยะไหมคะ เรื่องการงานกับเรื่องส่วนตัว ถ้าคุณป๊อปตอบพลาดว่าเออผมก็อยากให้ให้โอกาสผมแยกแยะ ตรงนี้คุณป๊อปจะพังเลย แต่คุณป๊อปจริงใจกว่านั้นค่ะ คุณป๊อปเลือกที่จะพูดไปเลยว่าโอ้โหแยกแยะไม่ได้หรอกครับ ผมยังแยกแยะไม่ได้เลย เขามาในสภาพที่เศร้าเจ็บปวดนะคะ และสิ่งที่เขามาก็คือเขามาเพื่อที่จะมาบอกแก้ปัญหา ออกที่จะมาพูดยอมรับความผิดของตัวเอง แล้วก็แก้ปัญหาให้กับผู้หญิงทั้งสองคน ปกป้องผู้หญิงทั้งสองคนว่าทั้งสองคนไม่มีใครผิดเลย มันเกิดจากเขานะคะ แล้วเขาก็ยอมรับด้วยว่าเขาทำผิดอย่างไรอย่างไร สิ่งที่เกิดขึ้นคือ กระแสสังคมตีกลับค่ะ วันถัดไปค่ะ เรียกว่าข่าวของคุณป๊อปหายจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่มาแซวกันว่าเรามีโลกสองใบโลกสองใบ และอีกวันหนึ่งข่าวนี้ก็หายโดยสิ้นเชิง
ทีนี้เรามาดูเคส น่ารักน่ารักบ้าง เคสที่น่ารักน่ารักนั้นก็คือเป็นเคสของ เค เอฟ ซี ค่ะ เค เอฟ ซี เนี่ยมันจะมีตอนปี สองพันสิบแปด นะคะที่ประเทศอังกฤษ เค เอฟ ซี ขาดตลาดคือไก่ขาดตลาด คุณขายไก่แต่ไม่มีไก่ขาย คือเหตุการณ์ในตอนนั้นนะคะมัน ในสื่อของฝรั่งเขาเรียกว่ามันเป็นวันสิ้นโลกอะ คือมันเหมือนแบบโลกจะแตกเลยอย่างเงี้ย เพราะว่าอะไรคะ คือ เค เอฟ ซี เขาก็ขายดีของเขาเนี่ยแหละนะ แล้วประเด็นคือเขาเปลี่ยนบริษัทขนส่งนะคะ พอไปเปลี่ยนบริษัทขนส่งเนี่ยมันเกิดความผิดพลาดอะไรต่างๆนานาทำให้ไก่เนี่ยไม่สามารถส่งไปยังร้านค้ารายย่อยของเขาต่างๆได้ ก็มีการปิดตัว เขาบอกว่าตอนนั้นปิดตัวไปกว่า เก้าร้อย สาขาเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นครับประชาชนมีบางคนนะคะโพสต์นะบอกว่าเนี่ยฉันพาลูกหลานไปกินแล้วเนี่ยแล้วร้านปิดเนี่ยฉันต้องกลับมานอนร้องไห้ที่บ้านไม่ให้ลูกเห็น <laughs> คืออันนี้เข้าใจว่าน่าจะโจ๊กนะคะ แต่ว่าเขาบอกด้วยเขาก็พาลูกหลานเขาไปไปแมคโดนัลด์แทนอย่างนั้นเลยนะคะ หรือบางเคสนะคะก็ออกมาในลักษณะที่ว่า ไปหาไปแจ้งความ ไปแจ้งตำรวจเลยว่า เค เอฟ ซี ฉันปิดได้ยังไง ไปถกกับนักการเมืองท้องถิ่นก็มี คือนี่คือวันสิ้นโลกของชาวอังกฤษเขาจริงๆนะคะ ทีนี้ สิ่งที่ เค เอฟ ซี รับมือน่ารักมากค่ะ เขาทำอย่างรวดเร็วที่สุด แต่ที่เจ๋งไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะ เขารู้จักคนที่เขากำลังสื่อสารด้วย อ่าสมมติว่าคน สิงคโปร์คุณรู้จักชาวสิงคโปร์คุณเป็นคนเอ่อ เอ่อคุณเป็นคน เยอรมันคุณรู้จักคนเยอรมันเนี่ย ถ้าเกิดของไทยเราเรารู้จักประชาชนของเราประชาชนของเราเป็นคนแบบไหนคะ อ่ะฝั่งดีของเราคือใจอ่อนใจดีมีน้ำใจขี้สงสารใช่ไหมคะเอ่อชอบช่วยเหลือมีน้ำใจอันนี้ก็ว่าไปแต่มันก็จะมีข้อเสียของเราคืออะไรบางทีเราก็ มงคลตื่นข่าวตื่นตระหนกได้ขี้เมาได้ นินทา อะไรอย่างเงี้ยของเราก็มีฉะนั้นเราต้องรู้จักก่อน character ของคนของเราก่อนเพื่อที่เราจะสื่อสารที่เหมาะสมกับคนของเราจริงๆนะคะ เค เอฟ ซี เขาศึกษาคนของเขานะคะตลาดของเขาเนี่ยคือตลาดวัยรุ่น และวิธีการตอบโต้สื่อสารของเขาเขาก็ทำเป็น ad โฆษณาออกมาและนี่คือ ad ของเขาค่ะ เขาเปลี่ยนคำว่า เค เอฟ ซี เป็น เอฟ ซี เค ซึ่งเป็นตัวย่อของคำว่า fuck นะคะซึ่งพอมันขึ้นมาเป็นแบบนี้ปุ๊บนี่คือเสียงตอบรับของประชาชนค่ะอย่างภาพนี้นะคะ อยู่ในโฆษณาของเขานะคะเขาเขียนเลยบอกว่าร้านขายไก่ที่ไม่มีไก่ มันคงไม่ใช่โลกในอุดมคติของเราหรอก <laughs> นึกออกไหมคะมัน it's not ideal ค่ะคือมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาอยากให้มันเป็น มัน huge apologies ก็คือขอโทษอย่างสูงกับลูกค้าของเราทุกคนโดยเฉพาะใครก็ตามที่เดินทางไปแล้วแล้วพบว่าเราปิดนะคะ พอเขาทำสิ่งนี้ออกมาหนึ่งเลยค่ะสิ่งที่สำคัญคือเขารู้ว่าคนฟังของเขาคือใครแล้วเขาก็ขอโทษจากใจจริงแล้วเขาก็มีอารมณ์ขันค่ะอารมณ์ขันมาเปลี่ยนให้เป็นคำแบบนี้นะคะเพราะว่าลูกค้าของเขาเป็นแบบนี้เนี่ยโอ้โหกลายเป็นว่าทุกคนยอมรับความผิดพลาดนี้ของเขาแล้วก็ให้อภัยแล้วเขาก็กลับมาขายดิบขายดีของเขาได้อีกเห็นไหมคะว่าทุก case study การสื่อสารสำคัญมากๆเลยนะคะสื่อสารอย่างรวดเร็วสื่อสารตามข้อเท็จจริงเข้าใจความรู้สึกของคนที่กำลังอยู่ในสภาวะวิกฤตนะคะแล้วก็บอกกลยุทธ์ของเราที่จะดำเนินการต่อไปอย่างไรอย่างไรแสดงความมั่นใจของเราให้เขาเห็นและที่สำคัญอย่าลืมยกย่องเขานะคะในสิ่งที่เขาได้ทำดีร่วมไปกับเราเพื่อเป็นการ inspire กันนะคะ